Oppo ครับได้ประกาศยุบแผนกในการออกแบบแล้วก็ผลิตชิปครับผมเนื่องจากว่าตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยเกิดการหดตัว ข่าวนี้เรามีการพูดถึงมาบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการออกข่าวจากทาง Samsung ที่ระบุเอาไว้ว่าเรื่องของการหดตัวของตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยทำให้ธุรกิจด้านชิปเนี่ยยอดขายลดลงกำไรก็ลดลงแต่ Samsung เลือกที่จะมองไปในอนาคตโดยการลงทุนขยายนะครับเพื่อผลิตชิปรูปแบบใหม่ต่างๆแต่ Oppo ครับผมเขาบอกว่าเขาจำเป็นจะต้อง ปิดแผนกออกแบบชิปซึ่งใช้ชื่อว่า Zeku นะครับผมจากอย่างที่เรียนนะครับปัญหาตลาดสมาร์ทโฟนเนี่ยซบเซาลง Oppo ครับจริงๆเป็นผู้เล่นรายหลักเลยนะครับในตลาดสมาร์ทโฟนของโลกโดยในปี หกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย Oppo เนี่ยเป็นบริษัทสมาร์ทโฟนอันดับ สี่ ของโลกเลยนะครับมีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับขายไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านเครื่องครับผมแต่ด้วยปริมาณนี้ครับถ้ามองในแง่ของการเติบโตเนี่ยคือมีอัตราลดลงนะครับอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเว็บไซต์ TechCrunch นะครับก็ได้ระบุว่าในไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะครับยอดการจัดส่งสมาร์ทโฟนทั่วโลกเนี่ยลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ Oppo ก็เลยบอกงั้นต้องขอปิดศูนย์นี้ไว้ก่อนแล้วเพราะว่ามันเกิดความไม่แน่นอนนะก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเรายังพูดกันอยู่เลยนะครับว่าชิปเนี่ยมันขาดแคลนนะหลายรายพยายามจะเร่งพัฒนาเร่งสร้างเร่งผลิตสต็อกขึ้นมาแต่ความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้เสมอครับผมและในความไม่แน่นอนอันนี้ก็คาดว่านะครับ Oppo อาจจะเปลี่ยนทิศทางไปเลยนะครับไปใช้ชิปจากพันธมิตรแทนครับผมทีนี้ครับไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยมันก็ส่งผลไปถึงคนงานครับเพราะการก่อตั้งแผนกนี้เนี่ยมีคนงานทั้งหมด สองพัน กว่าคนนะครับซึ่งก็คงจะได้รับผลกระทบแต่ข่าวยังไม่ได้ระบุนะครับว่าตอนนี้ Oppo จะทำอย่างไรได้แต่ออกมายืนยันว่าจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเหมาะสมครับและยืนยันด้วยว่าเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างอื่นหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะยังทำให้มันดีนะครับสร้างผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมให้แก่ผู้ใช้อยู่ดีนะครับเนี่ยก็เป็นเรื่องของความไม่แน่นอนจริงๆนะครับซึ่ง มีนักวิเคราะห์เขาก็พูดขึ้นว่าไอ้การหดตัวหรือปัญหาอันนี้มันอาจจะมีบางส่วน ที่เป็นผลหรืออาจจะเป็นเหตุหรือเป็นตัวสะท้อนสถานการณ์เรื่องของการกีดกันเทคโนโลยีของสหรัฐด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่า Oppo เองก็เป็นบริษัทของจีนก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ